เห็นตลาดหุ้นไทยในปัจจุบันและอนาคตหน่อยครับว่าจะมีโอกาสเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน ผม ไม่ค่อยอยากให้คุณฟังความเห็นผมเท่าไหร่ แต่อยากให้เราเริ่มคิดและวิเคราะห์ดีกว่านะครับ ถ้าคุณพูดคำว่าตลาดหุ้นสมมุติตลาดหุ้นไทยเนี่ย ความหมายคือคุณจะลงหุ้นทุกตัวเลยหรือเปล่าหรือเปล่าครับ ถ้าไม่ ผมคิดว่าเรามองเป็นธุรกิจธุรกิจไปดีกว่าครับ คุณอยากจะลงทุนในธุรกิจตัวไหน หุ้นตัวไหน คุณลองตั้งคำถามกับเขาดูก็ได้ว่าธุรกิจนั้นในอนาคตจะเป็นอย่างไร โอเคไหมฮะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตลาดหรอกครับ ไอสภาวะที่มันหุ้นตกพร้อมกันทั้งตลาดมันจะเป็นสภาวะที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆที่เห็นในช่วงที่ผมโตขึ้นมาแล้วรู้ความเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็จะเห็นในช่วงของปี สี่สิบ วิกฤตต้มยำกุ้งเห็นไหมเป็นวิกฤต ตกระเนระนาดอีกครั้งหนึ่งในปี ห้าสิบเอ็ด คือวิกฤต แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็มาปี หกสิบสาม หกสิบสาม อีกครั้งหนึ่งตอนที่ล็อกดาวน์เรายังงงกับโควิดอยู่ ไอ้สภาวะที่มันตกพร้อมกันทั้งตลาดมันเป็นความเสี่ยงเชิงตลาดนะครับมันโดนกันหมดนะฮะ คนไม่ไม่มั่นใจในสถานการณ์โลกคนไม่มั่นใจในอะไรเลยถูกไหมคนก็เป็นไงฮะก็ถอนการลงทุนกันก่อนดึงการลงทุนก่อนหุ้นมันก็ตก นะฮะมันก็มีความกังวลร้อยแปดใช่ไหมแต่ในสภาวะปกติอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าความเข้าใจในตัวธุรกิจเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นะฮะ อย่างเช่นถ้าคุณมองไปที่ปูนซีเมนต์ไทยมองไปที่ปตท.มองไปที่ ซี พี โอ มองไปที่ เอ โอ ที ก็ได้ คุณคิดยังไงเขา ถ้าคุณบอกว่าคุณมีความเชื่อว่าเออถ้าทุกอย่างกลับมาบินเป็นปกติการท่องเที่ยวกลับมาเป็นปกติในปีสองปี อันก็เป็นไปได้นะว่าช่วงเวลาแบบนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการที่จะเราจะเก็บหุ้นเขาก็ได้แต่อยากจะให้ศึกษาก่อนนะเพื่อจะได้ประเมินราคาได้ นะครับประเมินแบบ discount cash flow ไม่ได้ก็ขอแบบเป็น เป็น relative อะใช้พวก พี อี ได้ นะครับ แบบนี้เป็นต้นแต่ถ้าคุณจะซื้อกองทุนรวมอย่างเช่นคุณจะซื้อกองทุนเซ็ตห้าสิบอันนี้ลงทุนหุ้นใหญ่พร้อมกันห้าสิบตัวเลย เห็นไหมฮะจากนี้จะเป็นยังไงหุ้นห้าสิบตัวนี้หุ้นห้าสิบตัวนี้มีอะไรบ้างคุณรู้แล้วใช่ไหม อ่าถ้าคุณรู้แล้วนะก็โอเคถ้าคุณยังไม่รู้คุณอาจจะต้องไป search ดูว่ามีหุ้นอะไรอยู่บ้าง หุ้นที่ผมพูดชื่อไปเมื่อกี้ สามสี่ ตัวก็อยู่ในเซ็ตห้าสิบทั้งหมด ทีนี้คุณคิดว่าประเทศไทยเราทรุดต่ำสุดลงหรือยังไง ถ้าคุณคิดว่ามันโอเคเดี๋ยวอีกหน่อย สามสี่ ปีต่อจากนี้อะไรอะไรกลับมามันน่าอาจจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นก็ได้ช่วงเวลาแบบนี้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะที่คุณจะเก็บก็ได้ถ้าคุณคิดว่ามันจะดีนะฮะ เพราะถ้าคุณคิดว่ามันจะดีแล้วคุณไปซื้อตอนที่มันดีมันจะแพงแล้ว ถูกไหมเออง่ายๆหลักการง่ายๆแค่นี้เพราะฉะนั้นผมว่าฟังความเห็นคนเราอาจจะนี่คือเป็นมุมมองที่ผมอยากจะเล่าคุณก็อาจจะเอามุมมองผมมุมมองหลายๆคนแต่สุดท้าย ถ้าคุณวิเคราะห์เองไม่ได้คุณก็จะไม่มีทางลงทุนได้เอง คุณก็จะต้องถามคนอื่นตลอดว่าจะลงทุนอะไรดี นะครับพูดไปคุณอาจจะโกรธนะว่ากูนี่ว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า เราให้เป็นความคิดไว้แบบนี้ดีกว่านะครับมันจะมีประโยชน์มากกว่าในระยะยาวๆนะฮะ สุดท้ายเพจ Money Coach YouTube Money Coach เชียร์ให้คนติดตามเป็นนักลงทุนด้วยตัวเองได้ ใช้เวลาในการศึกษาหน่อย นะครับก็โถเอ้ยนะเรียนหนังสือมาตั้งสิบหกปีแลกกับเงินเดือนหมื่นกว่าบาทคุณยังแลกไม่ใช่เหรอ คุณจะทำเงินเก็บของคุณหลักหมื่นหลักแสนให้เป็นล้านทำไมคุณไม่เรียน โอเคไหมครับอ่ะเป็นกำลังใจให้นะ